สวัสดีครับผมมาพบกับอึ้งฮะในรายการรถแซ่บเว่อร์ by BTS ครับผมคนหนึ่งไลค์คนหนึ่งแชร์ครับ วันนี้นะฮะเอา ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ เป็น C สองร้อย CGI ครับเป็นรุ่น Avantgarde เลยคันนี้ปีผลิตก็คือปี สองพันสิบเอ็ดจุดสองพันสิบเอ็ด ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า ห้า speed อยู่แต่ว่าได้ตัวท็อปครับทุกวันนี้ Avantgarde แทบจะไม่ได้ยินหรือว่าไม่ได้คุ้นเคยกันละนะฮะนอกจากเป็นคนยุคเก่าจริงๆนะครับผมนี่ก็คนยุคเก่าเหมือนกัน นะครับทุกวันนี้ก็เป็นคำว่า เอ เอ็ม จี Dynamic แล้ว ตัวนี้ก็เทียบกับ เอ เอ็ม จี Dynamic แล้วครับตัวรุ่น Avantgarde สภาพนี้สวยมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าก็ใสๆเลยภายในครับสวยๆรับประกันจากบริษัทฟิกแมนครับหนึ่งปี หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลครับคันนี้ก็มีการตรวจ จากบริษัทฟิกแมน นะฮะผ่านเรียบร้อยแล้วครับผมไปรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวไปอธิบายให้ฟังข้างในดีกว่าไปตามผมมาครับ ครับตอนนี้มานั่งอยู่ด้านใน โอ้ย Avantgarde ภาพนะเปิดออกมาภายในรถสิบกว่าปีโอ้สภาพสวยเลยอ่ะคันนี้ สีดำตัดกับสีเบรดโอ้สภาพสวยมากนะครับมาดูกิโลไมล์กันหน่อย ว่ารถเนี่ยวิ่งไปเท่าไหร่ละ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบสามกิโล พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยตัวนี้ก็จะมีตัว Rock Cruise Control นี่ครับมาให้เรียบร้อยเกียร์ก็ยังเป็นเกียร์อยู่ตรงกลางอยู่นะเกียร์ห้า speed นะครับผมโหมดการขับก็มานะมีตัวสปอร์ตกับตัว Comfort Comfort ก็คือตัวซีดาน สปอร์ตก็คือตัว S นะครับผมตัวนี้นะฮะยังไม่มีโหมดแบบประหยัดน้ำมันก็คือ E อี ซี โอ เบาะก็ทรงสวยเลยเบาะเป็นสีเบรด เบาะตัวใหญ่เบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า memory เบาะครับสามจุดด้วยกัน ได้ทั้งคู่หน้าด้วยได้ตัว Avantgarde แบบนี้ เครื่องเสียงต้องมาครับเครื่องเสียงตัว Harman พวงมาลัยก็สวยครับก้านของพวงมาลัยก็สามารถเชื่อมโทรศัพท์เปลี่ยนขึ้น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม หลังคาไม่หย่นไม่ย้อยไม่มีเลขอักขระเลขยัน นะครับให้ดู มัวหมองนะให้ดูแบบน่ากลัวนะฮะไม่มีครับสะอาดสะอ้านดีอะนะสะอาดสะอ้านดี นะครับผมเอา มาดูตรงกลางกันหน่อยครับหน้าจอเป็นหน้าจอเล็กๆนะใครอยากได้แบบเดิมๆนี่ผมหาให้ละเดิมๆนะสมัยก่อนก็นะกำลังฮิตกันเลยก็แผ่นซีดีละนะครับผมมาดูครับนะม่านหลังแบบไฟฟ้า แล้วก็มี park sensor ใช้งานได้ปกตินะ ติดอยู่กับกันชนหน้ากันชนท้ายระบบแอร์ก็เป็นอุณหภูมิแยก ซ้ายและขวาแรงลมใช้ด้วยกันวันนี้ก็เขียนเลยครับว่ารุ่นเอวังกาด เอวังกาดสมัยนี้ก็เทียบเท่า นะเทียบกับรุ่น BENZ สมัยนี้ก็คือ เอ เอ็ม จี Dynamic ละ นะครับผมเอานะครับตัวนี้ก็ไอ้ที่เปิดปิดแก้วน้ำนี่สภาพยังดีอยู่เลยนะนี่ไม่มีการฉีกขาดนะ ส่วนใหญ่ได้มาเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย จะขาดหมดแล้ว แทบจะไม่มีแล้วเนี่ยนี่ตรงนี้แล้วก็มีตัว ไอ ได ครับไว้สำหรับเลื่อน เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นั่นแหละนะไม่มีอะไรมาก นะสภาพสวยครับวันนี้นะ โอเคเลย เอ้ามาดูตัวเอวังกาดครับนี่ครับตัวเอวังกาดนะตรงคอนโซลตรงกลางเนี่ยมันจะมีระบบปรับอุณหภูมิที่แยกออกจากคอนโซลด้านหน้าแรงลมครับปรับได้นะฮะตัวนี้นะครับ ใครจองอยู่ใครได้ไปก็เอานะครับ รถมีเป็นร้อยละล้านคัน นะวันนี้ก็ถือว่า Breyton Sure อึ่งหามาให้ละ ใครได้ไปก็โชคดีไปนะฮะราคาเบาๆได้ขับ Mercedes-Benz ครับถือว่าไม่เล็กนะ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ระหว่างขาผมถึงเบาะเนี่ยว่าง นะครับผมสภาพเบาะสวยงามครับ ตัววางแขนนี่ ลูกค้านี่ไม่เคยเอาออกมาเลยมั้งเนี่ยยังแน่นๆอยู่เลยอะ หัวมุงหัวหมอนสภาพดีเลยนะสภาพสวย นะครับเอ้าเดี๋ยวไปดูรอยตะเข็บรอยแนวยางกันดีกว่าไป เอาละตอนนี้มาอยู่ด้านท้าย C สองร้อย เบนซินครับ CGI ไฟท้ายครับ เรียวรับกับขอบท้ายพอดีเลยสวยครับตัวเซ็นเซอร์ นะฮะใช้งานได้ปกติท่อไม่มีการดัดแปลง นะท่อก็เป็นท่อเดิมๆจากโรงงาน เอาเดี๋ยวเปิดฝาท้ายครับฝาท้ายเปิดนิ่มเปิดง่าย ฝาท้ายนะโอ้นี่คู่มืออยู่นี่อยู่เลย นี่คู่มือการใช้งาน นี่ครับเก็บไว้ให้ มาดูครับตัวนี้ต้องมียางอะไหล่นะ รุ่นพวกนี้ต้องมียางอะไหล่แล้ว โอ้โหยางอะไหล่นอนกล่องเลยครับตัวนี้โอ้สภาพดีเลย พลาสติกไม่กรอบไม่แตกขอบยางไม่ขาด รอยตะเข็บรอยแนวยางนี่ครับได้เดิมๆจุกยางครับนี่ครับไม่มีการแกะการถอดออกไป สภาพสวยครับคันนี้ด้านท้ายเดี๋ยวไปดูด้านหน้าดีกว่าไป เอาละตอนนี้เปิดฝากระโปรงขึ้นมาโอ้โหทึ่งเลยรถสิบกว่าปี ไม่เคยมีอุบัติเหตุหัวน็อตแก้มครับไม่มีการแกะการถอดอย่างใดหัวน็อตแก้มหัวน็อตฝากระโปรงได้เดิมบางจริงๆครับแผงกันชนความร้อนครับตั้งแต่ป้ายแดงเลยติดมานะฮะติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบพลาสติกด้านในนี้ไม่มีการกรอบการแตกห้องเครื่องไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันครับแห้งๆ คันนี้สภาพสวย ด้านหน้านี่สวยด้านท้ายสวยด้านข้างก็ต้องสวยตามด้วย นะไฟหน้าครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะฮะอยู่ด้านในครับเป็นลูกแก้ว daylight อยู่ด้านล่างนี่ครับตัว daylight กระจังหน้าลูกค้า อาจจะซื้อมาเปลี่ยนเป็นกระจังแบบแนวสปอร์ตหน่อยหนึ่ง นะกระจังหน้ามันแบบนี้สวยดีครับแล้วลูกค้าเนี่ยใส่ดาวจม นี่ครับดาวจม ทำให้รถเนี่ยมันดูแบบไม่แก่เกินไป บัญชีเดียวครับบัญชีนายจารุพัฒน์คำบันตี บัญชีนี้คุณได้มัดจำรถคันนี้ กับอึ่งกับทางโชว์รูม Breyton Sure การันตีครับวันนี้รถสวยเลย มีการรับประกันจากบริษัทฟริกแมน หนึ่งปี หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลครับคันนี้ อุ่นใจได้เลยครับถึงว่าจะเป็นรถสิบปีแต่เราก็ยังดูแล นะฮะลูกค้าเราอยู่วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.